ไม่ใส่แล้ว
แวะมาเล่นกับลุงครับลุง ลุงสมัยนะครับเนาะ ครับลุงสวัสดีครับผมลุงสวัสดีครับ
จ้ะ
ครับผมวันนี้ตอนขับรถมาเห็นลุงกำลัง กำลังจะอันนี้ถ่านครับผมกำลังจะเอาอันนี้ครับ
เคลียร์ปรับดินเอาขี้เถ้าไปโรย
ครับ ครับตอนนี้ก็ลุงทำสวนอยู่ทางบ้านสองชั้นครับ บ้านสองชั้นแถวบ้านทองครอบครับตำบลทองชั้นครับอำเภอกระสังครับ
แล้วปลูกไอ้
ครับ
ต้นกล้วยแล้วก็แซมพริก
โอ้โอ้แซมพริกด้วย
อาศัยว่า ระยะสั้นเอาเอาพริกช่วยมันก่อนไงช่วยค่าน้ำ
เออ ครับครับ
ก็เลยช่วย
อันนี้ใช้น้ำอะไรรดครับนี่
ปลาปลา
ใช้น้ำประปารด
มัน มันต้องลงลงไปก่อนไม่ค่อยไงค่อยคุยกันทีหลังมันยังก็
อ๋อครับครับ
มันจะสูสีไง
มีมีอะไรบ้างครับเนี่ยมีพริกมีกล้วย
มีพริกมีฟักทองเอ้ยมีแค่นี้นะครับมันยังขยายไม่ได้
มี มีเงาะด้วยครับปลูกเงาะด้วย
เอางอมันทดลองตัวหนึ่ง
เออดูครับผมกล้วยสวยมากครับ
แล้วสุปโอมา สองร้อยห้าสิบไอ้ร้อยห้าสิบบาท
ถึงไหมหนึ่ง โอ้ครับสองร้อยห้าสิบ
ไอ้ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ต้นละแปดสิบบาท
ถึงไหมหนึ่งไร่ครับนี่
ไม่ได้สามงานกว่า
สามงานกว่า
สามงานกว่า เราปลูกวันนี้แต่ว่ายกบ้านไม่กล้าปลูกเยอะ
โอ้ อ๋อครับครับ
นี่ปลูกไม่ปลูกก็
ติดถนนใหญ่ด้วยนะครับ เส้นสองสองหกครับ
จัด
ทำบรรยากาศดีเนาะทำเลดีด้วยครับ
ปลูกกล้วยขึ้นขายหน้าบ้านนี่แหละ
อ๋อขายข้างหน้านี่ครับครับ
ไม่รดน้ำเสี่ยงดูไงเพราะกล้วยมันราคาดีก็พอที่ได้อยู่
ครับครับ
มันยังไม่เคยซื้อหวียี่สิบห้าบาทขาย ขายยี่สิบบาทก็พอ
อ๋อแต่แต่ก่อนเคยซื้อ
พอได้ข้าวยาก
วี ห้าสิบนะครับ
โอ้ยใช่ใช่
แล้วแต่ช่วงที่แพงแพงครับคุณน้ำว้าครับ
นี่จะพอมันจะออกดอกปุ๊บเราจะเอาปุ๋ยใส่เลย
โอ้ครับครับ
ปุ๋ย
โอ้
ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังตัดออกเลยตัดเอาไปให้
อันนี้ซื้อหรือว่า
ที่ที่ปู่ย่าตายายครับ
อ๋อครับโอ้ถ้าซื้อนี่ก็แพงอยู่นะครับเนาะ
โอ้ย ล้าน หลักล้านเลยครับ
ไร่หนึ่งนี่บ่
ล้าน ไร่ละล้านกว่า
โอ้ไร่ละล้านกว่า
พี่สาวพี่ชายก็ขายไปเจ็ดแปดแปดแสนเนี่ย
โอ้ครับครับ
สามงานกว่า
อันนี้ก็เผาถ่านแต่ละเตานี่ได้เยอะไหมครับนี่นี่นี่
ถ้าไม่หมดก็สิบ
นี่ครับอยู่แบบพอเพียงครับ
สิบเอ็ดสิบสองสอบใหญ่อะ ถ้าธรรมดาแต่อย่างไม่ธรรมดาเราไม่ ถ้าไม่หมดก็อยู่แค่สิบกว่าสอบ
ถ้าขยันก็มีเยอะอยู่นะครับไม่ถึงว่ามีรายได้เยอะครับ
ก็
ถ้าขยันครับ
สิบถุงก็สามพัน
แต่ทำสวนทำแบบนี้ต้องขยันจริงๆนะครับนี่ถึงจะ
ต้องขยันครับต้องขยัน
ถึงจะอยู่ได้สบาย
ไม้ให้มาก็จะตัดแบ่งเขาน่ะ
อ๋อครับครับ พวกไม้ก็ไม้พวกเศษไม้อะไรครับเนาะพวกไม้
ครับ ไม้ตีกว่าต้นไม่สวยก็เอาออกจากนาก็ให้ตัดมาแบ่งกัน
ครับ อ๋อครับครับ ตอมะม่วงพวกอะไรเงี้ยครับ
ตัดต่อเหมือนกันเขา
ดูครับผมแล้วไอ้ตัวนี้เปิดทางปิดบ่นี่
ครับนี่ทางปิด
โอ้ครับ
แล้วเขา
แล้วก็มีทางออก แล้วสังเกตยังไงครับถึงถึงจะทานเป็นครับเนี่ย
มัน คือว่า ถ้าให้มันดีทำดีๆจริงอ่ะเขาจะเอาไม้วางอยู่ปากช่องมันเนี่ย พอไม้
อ๋อ
ยางมันมียางครับ
อ๋อครับ
ยางแห้งจับมือไม่ติด
ครับ
จับมือไม่ติดเดี๋ยวปิดได้เลยครับถ้าให้ดีๆถ้ามัน ให้มัน แข็งอ่ะแข็งมันจะไหม้หมดเลย
อ๋อ
คือว่ามันมันข้างในมันหมดมันสุกหมดอ่ะ
เอาไม้ปิดรูนี่วะครับ
ครับ แล้วทำโอ้ กว่าฟืนมาแต่ทำเป็นมันต้อง ต้องศึกษาอยู่
โอ้ยากอยู่นะครับเราต้องใช้เวลา
เตาเนี่ยอยู่ห้าวันน่ะไม่หมด
ใช้เวลาห้าวัน
ครับเพราะไม้เตาใหญ่ ถ้าไม้แห้งๆก็ประมาณ สี่วัน
ครับ วางวางระบบอะไรอย่างดีครับท่อวางเองบ่ครับหรือว่ายังไงครับ
ไม้แห้ง วางเองครับ ที่แรกเราวางหรือว่าแบบ
มะละกอก็สวย
น้ำเป็นน้ำประปาน้ำประปาอยู่ได้แค่สามหัว
อ๋อ
ผมวางวางไม่ได้วางหกหัวเนี่ย ผู้วางใหม่เนี่ย
ครับ
เอาตรงนี้เลยสองแถว
ดูครับ
มันหมุนไม่ได้ ผมถอดออกทีละสามก็ปิด
อ๋อ
เลยวางใหม่
ผักผักเสี้ยนผักอะไรนี่ก็ปลูกเหมือนกันบ่เกิดเองบ่
อันนี้ ปักปักอันนี้ปักเส้นป่าครับ
เกิดเองเนาะ
เองครับเส้นป่าไม่ใช่ปักเส้น
ดูครับผมเบี้ยผักครับโอ้
นู่นผักเส้น อันนู่นผัก มันผักเส้น
อ๋อผักเสี้ยน
ผมเก็บดอกเก็บดอกอ่ะโรยโรยโรยเดี๋ยวเดี๋ยวมาขึ้น
เอาไว้คั้นคั้นขายก็ดีเหมือนกันครับ
ครับพอกินเลย
ดูครับผมโอ้ทำขับรถผ่านมานี่เห็นเขียวสวยดีนะครับนี่
มีแต่เขาว่าดิกล้วยโอ้ยกล้วยกล้วยกล้วยงามเลย
สวยจริงนะครับพา
งามง่ายกับแต่ดิ
พาพาเดินชมได้ไหมครับนี่
เดินเลยครับเดินเลยครับเดิน
นะเดิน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 หน่อยครับเป็นเพื่อนหน่อย
เดินเลย
<laughs> ลุงทำได้ดีจริงๆนะครับโอ้ปกฟางปกอะไรอย่างดีเนาะก็เอาเอาเอาถ่านเท่าถ่านของ
ไม่ทานใส่ครับ
นี่ครับของเตาถ่านนี้เองครับมันใส่ครับนี่ อันนี้ขุดหลุม
โอ้ยที่นี่ไม่ไทยเลยครับที่นี่ไม่ไทยเลย
โอ้ครับ อินทรีย์เลยครับนี่แล้วแล้วนี่จะปลูกอะไรนี่ครับนี่
อันนี้ว่าจะเอาแตงโมมาใส่เนี่ยเอ้ยไม่ใช่แตงโม้ไอ้
โอ
โอ้
ครับครับ
มัน มัน
อยู่บ้านเราก็ หายากครับแบบนี้เนาะที่สูงด้วยนี่เพราะที่ถมบ่นี่
ไม่ครับที่ธรรมดาครับ
อ๋อไม่ไม่ได้ถมบ่นี่ครับ
ไม่ครับ
โอ้แต่สูงเนาะครับทางนี้นะโอ้ที่สูงครับ โอ้ไม่ต้องถมเลยนะสูงกว่าถนนอีกครับ
เดี๋ยว
โอ้ครับดูมีส้มโอ มะละกอพันธุ์อะไรครับนี่มะละกอพันธุ์อะไรครับ
มันโมแดงครับ
พันธุ์ฮอลแลนด์
อะไรมีดอกเริ่มมีดอก
ตรงนี้ตรงตรงนี้จะปลูกบ้านตรงนี้บ่นี่
ยังไม่ไม่เป็น
อ๋อทำทำอย่างนั้นบ่ทำแบบอ๋อครับ
ทำเป็นค้าไง ถ้าเป็นเอาวางขายแม่ถัง
โอ้ครับครับครับ ดูครับนี่
นี่เริ่มมีดอกแล้ว
ฟักทอง ฟักทองเป็นลูกแล้วครับ
มีดอกแล้ว
โอ้มีดอกแล้วต้นเตี้ยๆเองครับ
ครับมันได้มีดอก
โอ้เป็นลูกเร็วครับสุดยอดเลยครับเนี่ยมะละ ไอ้กล้วยก็เป็นลูกแล้วนะครับ ดูครับผมโอ้สวยนะครับนี่มัน ถือว่าไม่ธรรมดาครับผมสวยมาก
ลองก็
สวยแบบ
ลองปลูกดู
สวยแบบธรรมชาติเลยสวยแบบนี้นานเขียวนานนะครับ แบบนี้ครับ
นะครับ
แบบว่าเขียวนานสวยนานครับ
อันนี้เรียกว่าอย่างนี้ครับตอนนี้มันตรงนี้ตรงนี้
ดูครับผมโอ้
ก็ประมาณ
ดูครับโอ้ครับสุดยอดเลยครับไม่ถึงไร่เลยครับ แต่จะมีรายได้ เยอะอยู่ครับ
ปลูกไป
รายได้ ดูแล้วพริกเฉพาะพริกนี่ก็ราคาดีด้วยครับพริกนี่เก็บพริกขายก็วันหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะ
ไม่จะได้ ค่าน้ำเปล่าลูกประปา
ปลาปลาแพง
ประปาอยู่นี่ก็เจ็ดบาท
กับปลาเอามาจากน้องน้องหรือเปล่าครับน้องของฉันบอก
ครับนี่ น้องสองท่านอยู่ที่อ่างเลยครับ
อืม ดูครับผมโอ้ใส่อย่างดี ก็จะใส่กับพริกก็จะได้แต่ละโอ้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับนี่หมดเยอะเหมือนกันครับนี่หมดหมด ไอ้ถ่านเศษนี่ครับฝุ่นนี่ครับนี่ โอ้หมดเยอะนะครับเนี่ย
นี่มันดีกล้วยเลยครับ
ดูครับกล้วยหอมกล้วยหอมเขียวครับ
ข้าว อันนี้หอมครับ
ดูครับผมโอ้นี่
หอมหอมทองครับ
ดูครับสวยมากเลยโอ้มาจากจันทบุรีเลย
มาจันทบุรีครับนี่
ซื้อเป็นเนื้อเยื่อป่ะครับหรือว่าเป็น
ผมผมไปธุระผมไปหาพี่ชายเลยเอาทำมา
หน่อมาเลยครับ อ๋อไปเอาพันธุ์มามามาปลูกครับ ดูครับผมโอ้สุดยอดเลย ล้อมไว้อย่างดีเลยครับกันวัวกันอะไรเข้าครับ
กันวัวเข้ามา
ครับล้อมไว้อย่างดีเลยครับผม สวนบุรีรัมย์ พริกก็เริ่ม จะได้ผลแล้วครับ
ดอกแล้ว
ออกดอกแล้วครับ
ติดแล้วพริกออกกำลังพริกขี้หนูไอ้พริกขี้หนูไอ้สวนพริกขี้หนูสวน
อืมครับ ครับอยู่แบบพอเพียงครับ ก็แบบพอเพียงนะครับแต่ก่อนก็ทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
ก่อนเคยทำงานสวนจันทบุรีครับ
อ๋อทำงานอยู่ทำงานสวนอยู่ที่จันทร์
ครับเอาเห็นเขาปลูกได้แล้วเอามาทำตามเขา
อ๋อ ไม่ได้ลองทุเรียนด้วยนะครับเนาะทดลอง
ลองปลูกแล้วข้างนอกไม่ได้ไม่ได้ดูตายหมด
อ๋อ
ปลูกตรงนี้ <laughs> ตาย
ทุเรียนนี่ปลูกยากเนาะ
ยากๆครับ
ดินดินดินทางบ้านเรานี่ปลูกทุเรียนยากครับ
แต่
ไม่เหมือนทางจันทร์เนาะ
มัน น่าจะเอามาปลูกท่านกล้วยพวกนี้มันอยู่ มันใกล้ๆต้นกล้วยหน่อยจะจะจะฟื้นอยู่ทุเรียนอ่ะ
อ๋อ ดูครับผมปลูกเป็นแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยครับมากเลยครับ สวยมากเลยโอ้แล้วก็มีทางเดินถ้ามันสูงก็เดินได้อยู่เนาะครับ
โอ้โหเดินได้
น่าจะไม่มีปัญหาครับ ดูครับผมเห็นแล้วก็โอ้
นี่แต่ชมพู่ผมซื้อมาแต่สองสามพัน
สวย ชมพู่พันธุ์อะไรครับ
พันในลูกแดงเรียกพันอะไร
อ๋อพันธุ์ลูกแดง
มันกรอบๆอ่ะพี่
ๆอ๋อครับที่เขา
ต้นละแปดสิบ
ต้นละแปดสิบบาท ดูครับผมโอ้นี่
พอต้นหนึ่งแต่แมลง
ก็เอาเศษนี้เองใส่นะครับนี่เศษนี่
ครับที่นี่ใส่
ก็เอาเศษนี่เองใส่
ที่นี่มากองกวนมากองทิ้ง
โกย อ๋อครับ
เดี๋ยว
ผมดูแล้วน่าจะเพิ่งทำนะครับนี่
ไอ้ทำอู้ทำ
อะไร
สองปีแล้วมั้งครับ
แต่แต่ดูใหม่เนาะครับเนาะ แต่ดูแต่ว่าเอาออกมาให้เย็นๆแล้วก็เอามามาใส่ผักใส่อะไรเงี้ยครับ
เอาออกมาทิ้งก่อน
เศษดินเศษอะไรนี่ครับเนาะ
ครับนี่
ครับครับ
เอาออกมา
เดินรอบหนึ่ง เดินเข้าไปยิ่งสวยครับดินยิ่งยิ่งยิ่งเดินยิ่งเข้าไปยิ่งสวยครับ ถ้าดูแบบนี้นี่ก็เป็นระเบียบดีปลูกเป็นแถวดีครับไม่ได้ปลูกอะไรอันนี้ไปได้ตัวอย่างหรือว่าทำเองครับนี่
ทำเองหมดครับ
นึกว่าไปแบบก็เคยทำสวนมีประสบการณ์หลายปีครับ
ครับ เราเราเคยเคยทำสวนมาเรารู้วางแผนถูก
อืม แล้วก็
ครับเรา
อยากมาทำเป็นของตัวเองบ้างนะครับอยากมาทำอยากกลับมาอยู่บ้าน
ครับเราทำรับจ้างเขา รับจ้างเขาก็โอ้โหมันทำมา
อ๋อ
หลายสิบปี
อยากกลับมาอยู่บ้าน
ครับลองทำมาอยู่บ้านดูทำงอนสอง
อยากกลับ มาอยู่กับครอบครัวนะครับเนาะ
ครับ
ครับ แต่ก็อยากทำ
ถ้ามีทุนถ้าเรามีทุนทำมันก็ดีหมดอะครับ
ครับ ครับ
เราเราเราไม่ค่อยมีทุนทำ
แต่มีที่เป็นของตัวเองก็ดีครับ
ทำ ครับมีทำทีละน้อยๆขึ้นเรื่อยๆพอมันถ้ามันดีจะขยับมาที่อ่อนขยับมาอีกเพราะมันเราไม่มีทุนต้นกล้วยซื้อมาต้นละสิบบาท
ครับ อ๋อต้นละสิบบาท
ครับซื้อมาสิบบาท ซื้อมาก็ให้มาชายผม
ครับ
แถวให้มาเลยเดินไปซื้อต่อเข้ามา
อันนี้จะเอาไปปลูกที่ไหนนี่เบี้ยผักกาดเขียวอะไรนี่
อันนี้ อันนี้เพราะ เอาไว้เฉยครับเพราะเอาไว้
โอ้พ่อไว้ก่อน
เอาไปต้มจิ้มกับกับข้าว
อ๋อครับ
ครับ
นี่ ขนาดนี้ดูแลง่ายนะครับนะถ้าปลูกเยอะก็ดูแลจัดการยาก
อืม
ถ้าหลายไร่นะ
มันก็เราน้ำอยู่ที่น้ำมันเรื่องตอนเรื่องถึงน้ำ
ครับผมครับ
น้ำกูน้ำขาดน้ำเรา รถเกือบทุกวันแต่รถเราเหวี่ยงให้เปียกทุกวันนะแต่มันเราไม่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 ให้รถเยอะ
ครับ
เหวี่ยงสักห้านาที
ครับผมครับ
แต่ละ ประตูก็ ห้านาทีประมาณห้านาทีใส่มากๆก็เปลืองน้ำเลย
อืม ครับ
<laughs> ให้มันเปียกใบก็พอแล้ว
ขอให้จะเปียกไปถ้าเปียกชุ่มกันไปมัน
มันมันเปลืองน้ำ
มันไม่ค่อยชอบน้ำนะครับเล็กกล้วย
ครับ
ครับผมครับ
แต่กล้วยอยู่ไหนแล้ว
ครับขอบคุณมากครับผม
กล้วย
ขอบคุณครับที่ให้ชมสวนนะครับ
ครับผม ครับครับผม
ที่ให้เสลพาเดินชมสวนครับผม ขอบคุณมากครับ หายากนะครับ แบบนี้ครับผม สวยมาก
ยังยังยังไม่เห็นมีใครเขาปลูกกล้วยแซมพริกนะ
ครับ